เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ท่อน้ำประปา พุ่งทะลุเสาปูน ซึ่งเป็นเสาของรถไฟฟ้า อ้าว แล้วอย่างนี้เสาปูนมันจะยังแข็งแรงอยู่ไหม มันจะรับน้ำหนักรถไฟฟ้าได้เหรอ ผมตาฝาดไปหรือเปล่าครับเนี่ย เห็นครั้งแรกก็ตกใจ เลยรีบถ่ายรูปมาไว้ให้ดูว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปลองไปดูฝั่งนู้นครับ ว่ามันทะลุไหม แต่เท่าที่เห็นมันน่าจะทะลุนะ และเสาปูน มันก็เหลือปูนเล็กลงอะดิ แล้วมันจะรับน้ำหนักได้เหรอ เนี่ยท่อประปาทะลุเสาปูนชัดๆ
โอ้มันทะลุเสาเลย
โอ้วิศวกรนี่สร้างเก่งมาก ทำได้ยังไงเนี่ยครับ ดูสิ
ทะลุเสาเลยอะ
เนี่ย เป็นทางเลย ท่อน้ำประปาทะลุเสาปูน โอ้โห มาถึงตรงนี้เลย สุดยอด